เกิดอะไรขึ้น
ทาวิน ถึงแม้ว่าตัวเจ้าจะเล็ก แต่เจ้ามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เจ้าเคยบอกข้าว่าเจ้าอยากเป็นองครักษ์ที่ดีใช่หรือไม่
ใช่
จำเอาไว้นะทาวิน องครักษ์ที่ดีมีหน้าที่ปกป้องผู้อื่น แต่ ถ้าการปกป้องผู้อื่นทำให้ส่วนรวมหรือคนอื่นต้องเดือดร้อน นั่นไม่ใช่สิ่งที่องครักษ์ที่ดีจะเลือกทำ
ทาวิน พี่เข้าใจทาวินนะ พี่ก็เคยวู่วาม เพราะว่าแม่พี่ถูกจับตัวต่อหน้าต่อตาแต่พี่กลับทำอะไรไม่ได้เลย ทาวินก็ได้ยินแล้ว ที่ทิวาคุยกับแม่พี่ ว่าทั้งสองคนเชื่อมั่น และคาดหวังในตัวพวกเราขนาดไหน แต่เรากลับจะทำลายความเชื่อมั่น โดยการเอาไข่มังกรไปให้อันธิกาแบบนี้เหรอ
ก็จริงของพี่แจ็ค ท่านพี่ทิวากับน้ามาริสาอุตส่าห์เอาชีวิตตัวเองเข้าแลกผู้ปกป้องไข่มังกรตั้งขนาดนั้นถ้าข้ายอมเอาไข่มังกรไปยื่นให้อาธิกาแต่โดยดี ท่านพี่กับน้ามาริสาก็คงผิดหวังในตัวข้ามาแน่ๆ
ใช่ เราต้องใจเย็น แล้ววางแผนกันให้ดีเพื่อไปช่วยทั้งสองคน
ใช่ ท่านพ่อของเราเคยบอกว่า ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมาถึงทางตัน ต้องพยายามตามหาแสงสว่าง แล้วความหวัง ก็จะรออยู่หน้าเราเสมอ
ถ้าทุกคนยังมีหวัง ทาวินก็จะไม่หมดหวังครับ
ต้องแบบนี้สิทาวิน
ขอโทษนะครับองค์หญิงไลลา ที่ทาวินทำให้วุ่นวาย
ไม่เป็นไรเลยทาวิน ทุกคนเข้าใจทาวินนะ
ทาวินจะไม่ยอมหมดหวังอีกแล้วล่ะ ทาวินจะต้องหาทางช่วยท่านพี่ทิวากับน้ามาริสาออกมาให้ได้
นี่มันอะไรท่านฮอนินเกิดอะไรขึ้น
ข้าเองก็